กลับมาอีกทีนะคะ ก็เข้าเบญจธาตุค่ะนะคะเบญจธาตุเป็นอะไรที่ช่วยคุณได้ในทันทีที่คุณจัดถูกต้อง นะคะที่สำคัญคือต้องจัดให้ถูกเท่านั้นเอง พอถูกแล้วเนี่ยนะคะ มั่นใจ ว่าถูกจริง ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามขอร้องเลยค่ะแต่ถ้าผิดเนี่ยมันไปคนละเรื่องเลยค่ะอาจารย์จึงแนะนำให้จัดทีละจุด นะคะจุดละวัน นะคะถ้าหากว่าจัดแล้วผิดปกติ กลับมาถามอาจารย์ค่ะ นะคะวิธีง่ายที่สุดก็คือถ่ายวิดีโอในสถานที่ที่คุณจะจัด นะคะเอาที่สำคัญก่อนอยากได้เงินจัดมุมเงินค่ะจัดมุม4นะคะไม้สายลม อยากได้ผู้อุปการะ ก็จัดมุม6ค่ะ ทองสวรรค์นะคะอยากเรียนแล้วรู้เรื่องหลายคนเรียนไม่รู้เรื่องก็จัดมุม8ค่ะ ความรู้หลายคนอยากได้คู่อยากได้ฝรั่งสักคนหนึ่งไม่อยากกินมังคุดไม่อยากกินชมพู่ไม่อยากกินมะม่วงอยากกินฝรั่งนะคะก็จัดมุมชีวิตสมรสดินโลกหมายเลข2ค่ะอยากดัง นะคะอยากดังอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นที่รู้จัก ก็จัดเลข9ค่ะตรงกึ่งกลางด้านหน้าอยากมีอาชีพตกงานไม่มีงานทำก็จัดเลข1ค่ะนะคะจัดทีละมุม เอาทีละเรื่อง นะคะแต่ต้องจัดให้ครบทั้ง9ตำแหน่งนะคะอาจารย์จะไป ของคนที่รหัส6นำหน้านะคะก็คือทองสวรรค์นะคะเหลือทองสวรรค์ทองทะเลสาบ แล้วก็ความรู้แล้วก็ชื่อเสียงจากนั้นอาจารย์จะสอนวิธีหารหัส3ตัวให้ต้อง3ตัวนะคะ2ตัวไม่ได้ค่ะได้ไม่พอนะคะต้องเอา3ตัวเอาไปกันเลยนะคะธาตุทองสวรรค์ค่ะใครเลข6ก็เป็นคนชอบเดินทางชอบเดินทางแล้วก็แสวงบุญค่ะดูนะคะเลข6ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อาจารย์นี่ แก่มากแล้ว นะคะ อ้าว มาไม่มา ไม่มาซะละโอเค อันนะคะอันนี้ใครจะสั่งได้เลยนะคะ ชุดแก้ ดวงปี 2569 ถึง 2570 กันไว้ดีกับแก้นะคะแย่แล้วจะแก้ไม่ทันสนใจสั่งมาได้เลยค่ะ นะคะอันนี้ ไปเลยนะคะอันนี้ก็คือที่อาจารย์ห่วง5ธาตุ9ชนิด ไฟสามเหลี่ยมสีแดงเผาอะไรก็ช่าง จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองคือธาตุดินนะคะไฟจึงเป็นแม่ของดิน ดินเมื่อรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งนะคะ ดินก็จะเป็นตัวแม่ของทองหรือโลหะ ทรงกลมสีขาวค่ะ เมื่อทองหลอมละลาย หรือโดนความเย็นความร้อน จะกลายเป็นน้ำ คือหกเหลี่ยมสีดำน้ำเงินฟ้าม่วงนะคะ เป็นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเมื่อดีใสสะอาด มีแร่ธาตุนะคะที่ได้จากทอง ก็จะไปให้พลังแก่ธาตุไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวค่ะ เมื่อไม้โตเต็มที่ก็จะไปให้พลังกับธาตุไฟค่ะ เพราะฉะนั้นไฟเป็นแม่ของดิน ดินเป็นแม่ของทอง ทองเป็นแม่ของน้ำ น้ำเป็นแม่ของไม้ แล้วไม้ก็เป็นแม่ของไฟนะคะ วัฏจักรอย่างนี้ถ้าคุณจัดในบ้านคุณได้ถูกตำแหน่ง ชีวิตคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จ นี่คือตำแหน่งทั้ง 9 ของธาตุนะคะ ทั้ง 5 นะคะ 5 ธาตุใน 9 ตำแหน่งนะคะ คุณนั่งอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ซ้ายหน้าของคุณคือไม้สายลมหมายเลข 4 ความมั่งคั่ง ร่ำรวยความเจริญนะคะ ถัดลงมาเป็นไม้สายฟ้าหมายเลข 3นะคะ ตรงนั้นก็คือครอบครัวนะคะ บรรพบุรุษผู้อาวุโสจะอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วถัดมาก็เป็นความรู้ที่คุณกำลังเรียนอยู่เนี่ยค่ะนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองนะคะ เป็นความรู้มีกฎมีเกณฑ์มีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นจำ 3 ตำแหน่งนี้ให้ได้ ถ้าจัดได้ทั้ง 3 ตำแหน่งจะรวมกันได้ 15 ค่ะนะคะ รวมกันได้ 15 คือความสมดุลนะคะ มีเงิน มีครอบครัว แล้วก็มีความรู้ คุณก็ประสบความสำเร็จ 100% ค่ะ กึ่งกลางด้านหน้าของคุณคือธาตุไฟสามเหลี่ยมสีแดง นะคะถัดลงมากึ่งกลางก็เป็นธาตุดินจักรวาลสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง นะคะธาตุไฟคือชื่อเสียง นะคะธาตุดินคือศูนย์กลาง แล้วก็ตามด้วยธาตุน้ำ สีหกเหลี่ยมสีดำ นะคะ เป็นอาชีพเป็นธุรกิจ ถ้าคุณมีชื่อเสียง มีศูนย์กลางมี center นะคะให้คุณเข้าไปร่วม ตั้งเป็นบริษัทตั้งเป็นองค์กร คุณก็จะมีอาชีพที่มั่นคงนะคะก็คือธาตุน้ำ9บวก5บวก1เป็น15เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นในชีวิตคุณคุณต้องหาชื่อเสียงให้ได้ นะคะแล้วก็หาอาชีพให้ได้ คุณก็จะเป็นศูนย์รวมของสรรพสิ่งสรรพสัตว์เลยค่ะ นะคะส่วนด้านขวาหน้า เป็น ดินโลกหมายเลข2สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง ตามด้วย ธาตุทองทะเลสาบหมายเลข7เป็นอนาคตเป็นบุตรธิดานะคะเป็นลูกหลาน แล้วก็ตามด้วยผู้อุปการะที่เราจะพูดกันวันนี้คือหมายเลข6ทองสวรรค์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีชีวิตสมรสมีความสัมพันธ์ที่ดี มีลูกหลานสืบทอด แล้วก็มีผู้อุปการะคอยเกื้อหนุน คุณก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์และประสบความสำเร็จเพราะ2บวก7บวก6ได้15ค่ะ เห็นไหมคะด้านหน้าก็เหมือนกัน ด้านหน้าคุณเนี่ย ถ้ามีเงินมีชื่อเสียง แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ มี4มี9มี2ก็รวมกันได้15เช่นกัน นะคะ ตรงกึ่งกลางถ้าคุณมีบรรพบุรุษมีผู้อาวุโสมีชาติตระกูลที่ดีแล้วคุณเข้าไปรวมอยู่ในบริษัทอยู่ในหุ้นส่วนอยู่ในองค์กรต่างๆคุณก็จะมีอนาคต นะคะนั่นก็คือได้15เช่นกัน ส่วนด้านล่างสุด นะคะมีความรู้มีอาชีพแล้วมีคนอุปการะ นะคะมี8มี1มี6คุณก็ได้15เช่นกันเห็นไหมคะ ในทิศเฉียง มีเงินมาอยู่ที่ center มีผู้อุปการะก็รวมได้15ค่ะ นะคะมีความสัมพันธ์มี องค์กรแล้วก็มีความรู้ คุณก็ได้15เช่นกัน เพราะฉะนั้นภายในบ้านคุณเนี่ยมีโต๊ะเพียงตัวเดียวอะ แล้วจัด9ช่องนี้ ให้ถูกต้องตามนี้เลยนะคะ คุณก็มีชีวิตที่สมบูรณ์และประสบความสำเร็จค่ะ นะคะอย่า ปล่อยปละละเลย ชีวิตคุณจะผ่านไปเหมือนกับขอนลอยน้ำเลยค่ะสเปะสปะ นะบังเอิญโชคดีก็จะได้ติด ปักเป็นต้นไม้ ถ้าโชคร้ายก็ลอยไปจนผุจนพังนะคะตายไปโดยไร้ค่านะคะเอาใหม่ค่ะ นะคะชีวิตจัดใหม่ค่ะขอโต๊ะตัวเดียว ที่มี9ช่องแล้วก็มี5สีเนี่ยค่ะอยู่ใน9ช่องตามตำแหน่งนี้นะคะถ้าไม่ได้ตำแหน่งนี้ชีวิตคุณก็เหมือนขอนลอยน้ำค่ะแล้วก็จะผุพังลงไปเรื่อยๆมาดูต่อนะคะ ตำแหน่งนี้คือห้าม นะคะ ซ้ายหน้า นะคะมุมมั่งคั่ง ให้มีสี แดง เดี๋ยวไม่ใช่ นะคะอันนี้คือถ้าแดง กับขาวเจอกันต้องพูดอย่างนั้น นะคะให้แก้ด้วยสีเหลืองไม่ใช่ตำแหน่งนะคะแต่เป็นที่เป็นธาตุอาจารย์พูดไปอีกอันหนึ่งดีกว่าอันนี้พูดแล้วสับสนอันนี้ นะคะที่อาจารย์พูดเมื่อกี้คืออันนี้ว่า ในตำแหน่งมั่งคั่งซ้ายหน้า สีถ้าจะเป็นสีโดดๆอยู่ได้ตรงนี้3สีค่ะคือสีเขียวสีแดงและก็สีดำน้ำเงินฟ้าม่วงนะคะเลือกเอาค่ะดำหรือน้ำเงินหรือฟ้าหรือม่วง นะคะในตำแหน่งมั่งคั่งถ้าคุณเอาสีขาวและสีเหลืองมาไว้ตรงนี้คุณก็หมดตัวค่ะ นะคะแต่ถ้าเอาทั้ง5สีรวมกันอยู่ได้ค่ะ นะคะอยู่ได้ตำแหน่งเนี้ยค่ะ อยู่ได้ เดี๋ยว นี่นะคะ ตำแหน่งนี้อยู่ได้ค่ะ เห็นไหมคะตำแหน่งนี้รวยสำคัญที่สุดนะคะมันเป็นเป้าหมายของมนุษย์ทุกผู้ทุกนามอยากเจริญอยากรวย ไม่อยากเจริญอยากรวย ซ้ายหน้า นะคะอาจารย์ไม่พูดถึงทิศนะ ซ้ายมือด้านหน้าที่คุณนั่ง สีที่อยู่ได้มีสีเขียวสีแดงสีดำหรือน้ำเงินหรือฟ้าหรือม่วง นอกนั้นอยู่ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่5สีเพิ่มขาวกับเหลืองเข้าไปใน3สีนี้อยู่ได้ค่ะนะคะในแจกันเดียวในดอกเดียวในชิ้นเดียวแล้วมีสีเรียงกัน นะคะ อยู่ได้ค่ะนะคะมีสีเรียงกันอยู่ได้ ในตำแหน่งชื่อเสียง นะคะในตำแหน่งชื่อเสียง ตำแหน่งเนี้ยค่ะ อยากเป็นผู้ถูกรับเลือก อยากสมัครสส อยากได้ตำแหน่งเบื้องหน้าของคุณมีได้ <coughs> สามสีค่ะ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองสีทองได้หมดนะคะ ได้สามสี ห้ามสีดำน้ำเงินฟ้าหรือม่วง และสีขาวในตำแหน่งนี้นะคะ ถ้ามีห้าสีได้ค่ะ ห้าสีระวางถูกลำดับนะคะ ในตำแหน่งชีวิตสมรส ถ้าไม่อยากให้ชีวิตสมรสพัง ตำแหน่งนี้มีได้สามสีค่ะ สีเหลือง สีขาว และก็สีแดงค่ะ นะคะ ห้ามเขียวและดำน้ำเงินฟ้าหรือม่วงนะคะ ห้ามทิศนี้ ห้าสีอยู่ได้ค่ะ อันนี้ครอบครัวนะคะ อันนี้ชีวิตครอบครัวนะคะ ถ้าคุณมีบรรพบุรุษนะคะ มีพี่มีน้อง มีญาติ ตำแหน่งเนี้ยก็ให้ได้สามสีเช่นกันตามนี้นะคะ แล้วความรู้ที่เรียนกันทุกวันเนี่ย อยากจะเอาไปใช้ให้ได้ ก็มีสามสีเช่นกันค่ะ นะคะ ก็มีสามสีเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องถูกตำแหน่งนะคะ มาตรงกึ่งกลาง อยากจะไปรวมอยู่เป็นบริษัท เป็นสหกรณ์ เป็นองค์กร ก็ต้องมีสามสีเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ได้ สีอื่นไม่ได้นะคะ สีเขียวไม่ได้ แล้วก็สีดำน้ำเงินฟ้าม่วงไม่ได้ ก็ตำแหน่งอาชีพไม่อยากตกงาน ไม่อยากไม่มีงานทำ ก็อย่าเอาสีเหลืองกับสีแดงไปไว้ตำแหน่งอาชีพนะคะ ห้ามค่ะ ห้ามตำแหน่งอาชีพนะคะ แล้วก็ลูกหลานดื้อ ปีนี้ลูกหลานเสียนะคะ 2569 เนี่ย ลูกหลานจะไม่เคารพผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆจะไม่เคารพผู้ใหญ่ ก็ให้ได้แค่สามสีค่ะ ห้ามสีแดง แล้วก็สีเขียวนะคะ ตำแหน่งผู้อุปการะก็เช่นกัน ตำแหน่งผู้อุปการะสำคัญที่สุดในชีวิตเรานะคะ เราไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีผู้อุปการะ เพราะฉะนั้นอยากมีผู้อุปการะก็ต้องใช้สามสีหรือห้าสีนะคะ ห้ามสีเขียวและสีแดงค่ะ ไปต่อค่ะ เห็นไหมคะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นราศีตก หมายเลข 6 ธาตุทองสวรรค์ หมายถึงพ่อเฒ่าผู้สูงอายุ ฤดูใบไม้ร่วง การเดินทาง ผู้อุปการะ เกิดจากดินให้ชีวิตแก่น้ำทำลายไม้ทองตัดไม้นะคะ เป็นโรคปอดถ้าใครมีเลข6นะคะ อวัยวะที่ศีรษะนะคะ แล้วก็รสเผ็ดกลิ่นเหม็นค่ะ สีมงคลได้แก่สีเหลืองสีขาวสีดำน้ำเงินสีฟ้าสีเทาค่ะ แล้วก็ ให้วางโคมไฟ นะคะโคมไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากาต้มน้ำแขวนหรือตั้งภาพม้าค่ะสำคัญมากนะคะเบ๊ในตำแหน่งผู้อุปการะคุณจะมีคนรับใช้ตลอดชีวิตเลยค่ะนะคะแล้วก็วางหนังสือสวดมนต์ค่ะก็จะได้พลัง นะคะ ห้องครัวอยู่ในตำแหน่งนี้จะมีคนเอาอาหารดีๆมาให้อาจารย์เป็นต้น นะคะวันนี้ก็มีคนเอาข้าวดีของ8ริ้วมาให้อาจารย์ค่ะ นะคะมาตรงมาจาก8ริ้วเลยเพราะว่าครัวของอาจารย์อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ นะคะ ควรจะใช้เป็น ท่อระบายน้ำเสียนะคะท่อระบายน้ำเสียอยู่ในตำแหน่งนี้จะมีคนช่วยแก้ปัญหาให้ค่ะบ่อเกลอะนะคะถังเกลอะหรือว่าถังบำบัดน้ำเสีย ห้ามสีแดงจะทำให้พ่อบ้านอารมณ์ร้ายคนช่วยเหลือเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะไปต่อค่ะ รหัส656นะคะ ก็ต้องเพิ่ม อีก6ธาตุการช่วยเหลือผู้อื่นถือเป็นเรื่องดีแต่ต้องไม่มากจนเกินไป กว่าไม่มากเกินกำลังความสามารถของตนเองการได้รับความช่วยเหลือต้องเผื่อใจไว้บ้าง ควรรู้จักการจัดสรรการเงินให้ดีๆไม่มีเงินนะคะดวงนี้ ด้วยการเพิ่มธาตุตนเองให้ครบทั้ง5ธาตุค่ะขาดเงินค่ะขาดเยอะเลยค่ะ มีแต่องค์กร กับผู้อุปการะเท่านั้นเองแต่ไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงไม่มีความรู้6 4 7มีเงินแล้วค่ะรวย4ตอนนั้นรวย นะคะมีผู้อุปการะและก็เป็นหมอดูค่ะชอบเรื่องลึกลับพระเจ้า เงินตราจะไม่อยู่กับผู้ใดได้นานอย่าให้ความสับสนระหว่างการช่วยเหลือกับการเก็บออมมาปะปนกัน จนสับสน ต้องเพิ่มด้วยอำนาจและเสริมอาชีพด้วยการเพิ่มธาตุให้ครบทั้ง5ธาตุนะคะ638การสู้มักจะมีทั้งแพ้และชนะต้องเพิ่มธาตุให้ครบทั้ง5ธาตุค่ะ นะคะ 628 ความอ่อนน้อมอาจกลายเป็นความแข็งกระด้างที่สับสนได้ง่าย ต้องระมัดระวังผู้คนที่คบหา การเพิ่มธาตุให้ครบทั้ง 5 ธาตุย่อมดีกว่านะคะ ย่อมดีกว่า 611 การช่วยเหลือไม่อาจนำเอามาเชื่อมต่อกับธุรกิจได้ ควรเพิ่มธาตุให้ครบทั้งหมด จึงจะอยู่พออยู่รอดปลอดภัยได้นะคะ 692 ต้องป้องกันความสับสนด้วยการเพิ่มธาตุเท่านั้นนะคะ 683 ความรู้ที่ไม่ตรงกับอาชีพและหน้าที่ อาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนเสียหาย ให้ได้ให้เพิ่ม 5 ธาตุจะช่วยให้ดีขึ้นได้ค่ะ 674 บางครั้งการขอความช่วยเหลือไม่สามารถตอบสนองสิ่งที่ต้องการได้ทันเวลา ควรช่วยตนเองก่อนด้วยการเพิ่มธาตุให้ครบทั้ง 5 ธาตุ เพื่อความมั่นคงและยุติปัญหาทั้งหลายก่อนที่จะเกินกว่ากำลังความสามารถของตนเอง จบนะคะ เป็นอันว่าจบ อาจารย์ก็ฝากไว้ค่ะนะคะ ฝากเรื่องของเบญจธาตุเอาไว้กับทุกคน เบญจธาตุเป็นสิ่งเดียวที่สามารถแก้ได้ทันเวลานะคะ ไม่มีคำว่าสาย เพราะฉะนั้นสนใจหน่อยค่ะนะคะ วิชาดีๆ อย่างนี้ แล้วก็ช่วยได้ทันทีโดยไม่เสียสักบาทเนี่ย ก็น่าจะใส่ใจนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ